สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ เตรียมบันไดเตรียมอะไรเสร็จเรียบร้อย ว่าจะไปเก็บลูกพรุนมาถนอมอาหารไว้ เห็นมะเขือเทศแล้วก็แดดดีวันนี้ 34 องศา เดี๋ยวไปเก็บมะเขือเทศลูกเล็กก่อน จะเอามาตากแห้ง ลูกใหญ่ก็จะเก็บอยู่ แต่เดี๋ยวทำไม่ทัน เอาลูกเล็กก่อน เพราะว่าแดดดีเนาะ เอามาตากแห้ง ลูกเล็กขนาดนี้โอเค บางทีบางอันก็ลูกใหญ่เกิน มันตากไม่แห้ง นี่ นี่ พวกนี้นี่ ว่าเอาพันธุ์เล็ก มันไม่เล็กดินี่ เนื้อเยอะ ไอ้น้ำเยอะ เนื้อไม่เยอะ มะเขือเทศนะ ตากสัก 2-3 วันแห้งนี่จะอร่อย แต่ถ้าวันไหน วันนั้นยายตากฮะ โดนฝนตกทิ้งเลยเพื่อนๆ มันยังไงไม่รู้ บอกไม่ถูก อ้าว ผ่านมาได้ยังไงต้นนี้นี่ ผ่านมาได้ยังไงต้นนี้ เอาแค่สุกแดงๆ นะ ไม่สุกมากไม่เอา มันไม่หวาน ยายเข้าใจเลยมะเขือเทศที่เราแบบ <coughs> ที่เราซื้อนะ เนี่ย มันร่วงอย่างเงี้ย เอาไว้สัก 2 วันมันจะแดง เมื่อวานยายเก็บมากินมันร่วงอยู่ แล้วมันก็เหลือง โอ้โห มันแตกต่างกันกับที่เหลืองอย่างนี้เลย แตกต่างกันมาก ความอร่อยนะ คิดดูในห้างที่เขาเก็บไปขายเลย เขาอาจจะเก็บขนาดเนี้ย ถ้าเขาเก็บไปแบบนี้ ถ้าขายไม่ได้แป๊บเดียวมันก็เน่าใช่ไหม ถ้าเก็บไปแบบนี้ แบบนี้มันก็อยู่ได้นานนี่ แต่ว่ามันไม่หวาน นี่ อันนี้โหหวานเหมือนผลไม้เลย มันใหญ่เกินนี่ ผ่าได้อยู่ แต่ว่ามันจะแห้งเร็วหรือเปล่า โอ้ย เก็บให้จุใจไปเลย อันใหญ่นะ วันหลังค่อยมาเก็บดู <laughs> อันใหญ่ กี่ลูกถึงจะได้เท่าลูกใหญ่ <laughs> นี่ฮะ ได้เท่าลูกใหญ่ลูกหนึ่ง นี่อันนี้เนื้อเยอะ ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรอันนี้ ยายเห็นมันขึ้น ยายก็เลยเอามาปลูก เนื้อเยอะอยู่ เนื้อมันหนา สำหรับตากใช้ได้เลย โอ้ย อันนี้ก็เนื้อหนานี่ สีเหลืองแต่ว่าไม่ค่อยอร่อย มันออกจืดๆ เพราะว่ามันยังไม่สุกมาก รอให้มันสุกมากก่อนว่า โอ้โห เพื่อนๆ เลย ดูเอา ดูมะเขือเทศ <laughs> นี่คือมะเขือเทศนะคะ นี่คือมะเขือเทศ โอ้โห เพื่อนๆ เอ้ย สะออน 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 สะออนกับยายไหม อุ้ย ก่อนที่กิ่งจะหัก เก็บก่อน <laughs> ผูกไว้นี่ มันยังไม่สุกมากเลยเพื่อนๆ นี่ได้แค่นี้ เพราะเราไม่เอาลูกใหญ่ ลูกใหญ่เดี๋ยวเอาไปถนอมอาหารอีกแบบหนึ่ง เอาไปต้ม ต้มทำน้ำมะเขือเทศ ทำซอสมะเขือเทศก็ได้เนาะ พรุ่งนี้ก็ไม่ได้ พรุ่งนี้ไม่มีน้ำ โอ้ย ดูมันเหมือนเลย วันนี้จะเอาลูกพรุนก่อน เสียดายยายตัดยอดเร็วไปนี่ดู ไม่คิดว่ามันจะสุก ดูดิ ปกตินะมันไม่สุกหรอก ไอ้ยอดปลายๆ เนี่ย ไม่สุก แต่อันนี้ โอ้โห นี่ อากาศมันร้อนปีนี้นี่ ปกติเขาตัดยอดไอ้นี่นะ ถอนต้นทิ้งแล้วยังเขียวอยู่เลย แต่อันนี้ดู ยายเลยปล่อยแขนงมันไว้นี่ มันขึ้นแขนงมาใหม่ เห็นไหมนี่ ตอนยายตัดตรงนี้ ขึ้นมาใหม่ ไม่เอาแขนงทิ้ง หวานมากเลย ต้องให้มันสุกเต็มที่เนาะ โอ้ ร่วง กินเล่นๆ เหมือนผลไม้เลยอันนี้ แต่แฟนยายไม่ชอบ เขาบอกมันไม่เหมือนมะเขือเทศ มันหวานไป <laughs> เขาชอบ ฝรั่งก็ชอบผลไม้หวานอมเปรี้ยว มา เดี๋ยวไปทำตากก่อน เดี๋ยวค่อยมาดูลูกพรุน ดูพี่เมิน ไปหาหมอ เบียร์ได้เบียร์วันนั้นช่างมา ทำ อันนั้นให้2 วันวันละ4 ขวด กินเบียร์แทนน้ำ <laughs> นั่นแหละแฟนยายไม่ดื่มแต่แกจะซื้อเพราะว่ามันไม่เสียหรอกเบียร์เนาะซื้อมาติดบ้านไว้ นม นี่นะคะได้หนึ่งตะกร้าเต็มๆไปเลยจ้า ทีนี้ก็ทำการผ่านะคะ ใหญ่อย่างนี้ยายจะเอา4 ชิ้นนะคะปกติอย่างนี้เอาแค่ครึ่งหนึ่งนะ เนี่ยเอาครึ่งหนึ่ง แต่อันนี้เม็ดมันเยอะเนื้อมันน้อยนี่อันนี้เนื้อเยอะ เดี๋ยวผ่าให้ดู นี่อันนี้ เนื้อเยอะ แข็งแข็ง แบบนี้ตากแห้งไว มันแข็งแข็ง มันไม่ค่อยมีน้ำ อันนี้ นิ่ม ดูดิ เมล็ดเยอะ มีแต่เมล็ด อันนี้ก็เนื้อเยอะนี่ แต่ไม่ค่อยอร่อย คนละเหลืองกันนะ ผ่ามาอย่างนี้ก็ มันก็ถ้าผ่าอย่างนี้มันก็แห้งไวแต่ว่าโอ้โห กว่าจะเสร็จ พอดีลูกใหญ่เหลืออยู่ ลูกหนึ่งยายจะลองตากดูสิ ลองตากลูกใหญ่ดู ดูดิเมล็ดไม่มีเลย เนื้อเยอะมากถ้าคนชอบกินมะเขือเทศนะโอ้คุ้มมากเลย ลองดู ได้เต็มหม้อเลยเพื่อนๆเลย เดี๋ยวจะคลุกเกลือเสร็จแล้วก็เอาไปตากนะคะ 10 โมงครึ่งแล้ว เสร็จแล้วก็ได้เวลาทำกับข้าวแล้ว ทิ้งไว้สักหน่อยนึงให้มันเข้าเนื้อ แล้วก็ไปตาก 34 องศาวันนี้เพื่อนๆเอ้ยนี่ ทำมะเขือเทศตากแห้ง แดดร้อนเกิน เสร็จแล้วเพื่อนๆนี่ ร้อนๆอย่างนี้ดีจังเลย 3 วันแห้ง เดี๋ยวยายไปเก็บลูกพรุนมาตากด้วยดีกว่าโอ้ยอยากทำตอนนี้เด้ ได้เวลาทำกับข้าวแล้วอะ ตอนแรกคิดจะเก็บลูกพรุนมาแช่แข็ง เอามาตากด้วยดีกว่า เนาะ มาทำกับข้าวก่อน โอ้ย ไหม้ยายเลยนี่ <laughs> ร้อน เดี๋ยวเลยไปเก็บมะเขือเทศอีกนิดนึง มาทำไอ้นั่นให้พี่หมื่น ทำกับข้าวให้พี่หมื่นก่อน ของเราเดี๋ยวค่อยว่ากัน